ไอ้แล้วถามว่าทำไมตาเอา แม่หมูนั้นมันมีอ้าวบางคนก็ว่ามันมีจุดด่างดำและมันจะ เป็นหมูเลือดต่ำ
ครับผม
มันไม่ต้องกลัวหรอกครับเพราะมันสองสาย
อืม
ทีนี้เราไปเอาเลือดร้อยมาใส่
ครับ
มันก็ยังสองสายเหมือนเดิมอีก
นี่
เลี้ยงแบบชาวบ้านเราไม่ได้ให้อาหารเต็มที่ เราจะไปเลี้ยงพันธุ์เลือดสูงสูงอ่ะพันธุ์แท้
ครับผม
มันโตช้า
ตัวช้า
เพราะให้กินอย่างนี้มันอยู่กินไม่ได้หรอก
ครับผม
อันนั้นมันต้องอาหารโดยตรง
ครับ
อาหารโดยตรงถ้าหมูถูกอย่างทุกวันน่ะ ลูกหมูแพงอาหารแพง สอบ600-700 เงือบ
ครับผม
ไม่ได้อะไรเลย
ครับผม
อย่ามาเลี้ยงให้กินรำบทแบบตานี่มันไม่กินหรอกหมูอ่ะมันกินแต่มันไม่โตหรอก
ครับ
เพราะมัน เหมือนลูกผู้ดีกับลูกคนจนไหนไหม
ครับ
ลูกคนจนกินแกงอะไรผัดอะไรก็อ้วนผักก็อ้วนไอ้ลูกคนรวยประคบประหงมอย่างดีอะเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวก็หาแต่หมอ เนี่ยมันอย่างนั้นเลย
ครบเครื่องจริงๆครับผมคุณตาวิเชียรนะครับผม
ชาวบ้านเราเห็นไหมอุ้มลูก นอนกันดินกินกันทรายลูกก็แข็งแรง
แข็งแรงมาก
แม่หนึ่งลูก 7-8 คนก็ยังอยู่ได้
ตาครับมี FC ถามว่าคอกวัวคุณตาทำไมไม่เคยแฉะเลย ตาทำยังไง
คอกมันกว้าง
คอกมันกว้างนะครับผม
เพราะ มันขี้ตรงนี้ทีตรงนู้นที
ครับ
ถ้ามันยืนแต่ที่เดียวเยี่ยวที่เดียวอ่ะ
แฉะแน่นอน
แฉะแน่นอนอันนี้คอกมันกว้างมันก็ได้เดินไปเดินมา
ผมต้องขอคุยตรงๆว่าคอกของคุณตาก็ไม่ได้มาตรฐานถึงขนาดว่าไม่มีน้ำฝนหยดเลย
โยดแต่มันขี้มันเยอะมันพอหยดไปขี้มันก็ดูด
ครับผม
นั่นนี่
อันนี้คือจุดแข็งเลย
พังทั้งหมดยังไม่ได้ซ่อมเลยตายยัง
<laughs> แต่ยังไม่ได้ซ่อมเลย
ลูกเนี่ยพอดีมือเจ็บด้วยแล้วก็ยัง
ครับข้อมันกว้างก็เลยไม่ค่อยแฉะ
วัวมันไม่ได้นอนมันก็ไม่ค่อยกินแล้วตัวนี้
ครับผม
มันนอนไม่หลับอ่ะมันไม่ได้นอนมันไม่เหมือนควายควายมันชอบนอนขี้เลนน่ะ
วัวนอนไม่หลับ ครับผม
วัวไทยแฉะก็เหมือนเรา เคยนอนที่แห้งๆลองไปนอนเปียกอับๆเราก็นอนไม่หลับเหมือนกัน
ครับ ครับ
ยังไงก็ให้มันโล่งๆไว้แล้วถ้ามันแฉะเราก็โกยออก
มีผลเสียอะไรบ้างครับตา
ก็เดี๋ยวโรคก็ตามมา
โรคตามมาแน่นอน ปากเท้าเปื่อย
ปากเท้าเปื่อยเอ่ยแล้วก็
ผอมอีกต่างหาก
ผอมพยาธิขึ้นนั่น
<laughs> ไอเรื่องผอมนี่ผอมแน่นอนเพราะไม่ค่อยได้นอน
ผอมแน่นอนมันนอนไม่ได้
วัวเครียดด้วยใช่ไหมตา นี่
ของตานี่ถึงว่า อาหารไม่ถึงแต่ว่ามันกินฟางกินอะไรก็พออยู่ได้
ครับ คุณตาคุยตรงๆเลยว่าคุณตาเลี้ยงอาหารไม่ถึงนะครับผม
เราไม่ได้ จะไปถึงอะไรตั้ง6-70 ตัวสองกระสอบ
<laughs> ครับผม
ถ้าให้เยอะกันนั้นไอ้สองกระสอบนี่เดือนหนึ่งก็นั่งกี่หมื่นล่ะ
ครับผมใช่ครับตา
วันละพัน
วันละพันนะครับผม
เดือนละ30,000ปีหนึ่งก็300,000นุ่น
ครับผม
ขายวัวที่ไหนได้300,000
นี่
ขายไม่ได้แล้วเดี๋ยวปีหน้าก็ขี่ได้แล้วเนี่ย
นี่ ผมอยากให้ดูประตูม้านะครับผมนี่
ไม่ออกแล้วมา
นี่ นี่คือประตูม้าของคุณตานะครับผม
ไม่ใช่แล้ว
<laughs>
อยู่แค่นี้มันก็ไม่เยอะแล้ว
ง่ายๆเลยนะครับผมนี่
เลี้ยงไงอ่ะ
นี่เชื่องทุกตัวนะครับผม
3ตัว
สามตัวสวยๆทั้งนั้นเลยตาครับมีชื่ออะไรบ้างนะตา
ไอ้นี่ไอ้ภูผา
ฝั่งนี้ภูผานะครับผม
ไอ้นั้นกาลเกตแม่นี่
แม่การะเกดฝั่งนี้ครับผมนี่
ไอ้นั้น
หัวด่างนิดหนึ่งตรงหัว นี่แม่การะเกด
ไอ้นั่นไอ้จอนนี่ไอ้นั้นชื่อไอ้จอนนี่ไอ้ตัวผู้
ฝั่งนู้นจอนนี่ ครับผม
แม่กาลเกตนี่มันลูกแม่ดำ
ลูกแม่ดำฝั่งนู้นนะครับผม
ไอ้แม่นี่ผมเอามาจากนู่นน่ะเฉลิมพลน่ะ
ครับผมเฉลิมพลมาลคำ
เฉลิมพลมาลคำ ซื้อมาตั้ง60,000นะแม่เนี่ย
ครับผม
อีดำนั้น
น้องโซเฟีย
ไอ้โซเฟียแต่ก็มันดำอย่างนั้นแหละ
ครับผม
แต่นี่มันออกขาวหนูไอ้แม่ลูกมันนั่นลูกไอ้โซเฟีย
ตัวดำนั่นคือลูกของโซเฟียนะครับผม
ผมไปทับมา
ครับ
นี่ตอนนี้ผมไม่มีตังค์ถ้ามีผมจะไปทับเขาใหญ่อ่ะเขาใหญ่เขาเอาตัวละ35,000
โอ้โหครับผม
แต่มันเป็นม้าสวยงามเขาอ่ะ ต้องเอาม้าไปไว้กับเขา
โอ้ค่าทำม้าแพงนะตาเนาะ
35,000
โอ้โห
แต่ออกมา ถ้าลูกม้าของเขาสีสันได้
ครับผม
เขาซื้อตัวละ 6-7 หมื่นนู่น 7-8 หมื่นเป็นแสนไอ้หมอที่หมอปูอยู่นู่นน่ะ
ครับผม
อ่างปืนล่ะเขาไปทับ
ผมเพิ่งไปถ่ายหมอปูมาเลย
นั่นน่ะเห็นม้าเขาไหม
เห็นแล้วครับผม
นั่นน่ะม้าเขาตัวเป็นแสนนั่นน่ะ
ครับผมมาครับสวยดีครับ
ก็เนี่ยไปทับไอ้35,000นั่นแหละ
นี่
ของเราก็แม่นี่ใช้ได้แหละถ้าทับอ่ะ
ครับผม
แต่นี่ตาก็ว่าเลี้ยงมันอย่างนี้ไปก่อนรู้จักตามีจน
ครับผม
ไม่ใช่บ่
ใช่ครับ
ตาชอบมาเขาก็แนะนำ ให้ไปทับ แต่มาเขาก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะ
ไม่ได้ใหญ่มากครับ
แต่ว่า มันเขาเลี้ยงดีมันก็เลยสวย
ครับผม
เขาก็เป็นแสนนั่นน่ะ
เป็นแสนครับ
ลูกมาก็เล็กๆอย่างนี้เอง
ครับผม นี่
ไอ้นี่ต่อไป
การะเกด
ผมจะไอ้นั่นน่ะ ให้เด็กน้อยมันโอ้วันนั้นช่อง8เห็นไหม
ช่อง8
ไอ้เด็กน้อยขี่ม้าไปโรงเรียนน่ะ
อ๋อครับผม
โอ้ขี่ในกลางเมืองเลย
เนี่ยคุณตาเคยดูข่าวตลอดนะครับผมนี่
<laughs> ขี่นี่แหละเนี่ย ขี่เมืองไอ้ภูผานี่เนี่ย
ครับผม การเมืองสักหน่อยไหมตา
เมืองอย่าไปคิดอะไรใครจะเป็นขออย่างเดียวอย่าให้
นี่
มีโจรขโมยอ่ะ
ครับ
ไอ้ส่วนที่ว่า จะหากินยังไงอ่ะ จะให้เขาช่วยทุกอย่างอ่ะเราต้องช่วยตัวเอง
นี่
เนี่ย ผมขอร้องให้แต่ฝนฟ้ามันตกดีอ่ะ
ครับ
ได้ทำนาได้ข้าวก็เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ไป ขายข้าวไม่ดีก็ขายไก่ขายหมูอ่ะเนาะ คนมันต้องกินอยู่แล้ว
ครับ นี่
จะไปรอรัฐบาลชุดนี้ข้าวถูกข้าวแพง ก็ไอ้ตลาดนอกตลาดโลกเขาถูกและเราจะไปซื้อแพงกันจะไปขายใคร
นี่ โอเคครับผมนี่
มันนั่นแหละไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
แกติดตามเรื่องการเมืองทุกอย่างนะครับผม
ก็ต้องดูแต่ว่าใครเป็นก็ดีหมดแหละ
ครับผมนี่
ตาก็หิ้วน้ำให้วัวกินนึกออกยัง
ครับอันนี้เป็นเรื่องเล่าแล้วใช่ไหมตาเนี่ย
มันเรื่องจริงนี่
นี่
ทุกคนระวังเด้อ
ครับผม
เวลาหิ้วน้ำให้วัวกินน่ะวัวมันก็แย่งกัน
ครับผม
วัวมันมีเขา พอมันกินปุ๊บมันไปเกาะกับเขาเนาะ
อ๋อ
พอมันกินน้ำหมดมันก็เงยแบบหมูเมื่อกี้เห็นไหม
ครับผม
ทีนี้โอ้โหวิ่งว่าครูจะแตกอ่ะ
โอ้
สมัยก่อนมันไม่ได้ครูยางนี้มันเป็นครูเหล็กอ่ะ
ครับผมครับผม
นึกออกยัง ครูสังกะสีอ่ะ
ครับ
พวงก็ใหญ่ ท่านเอ้ยวัวมันมองไม่เห็นมันก็มีขึ้นไปมันวิ่งไปไอ้พวกเห็นไอ้นี่ไปยังก็ไปกันใหญ่เลยทีนี้
<laughs> อืม
นั่น
เห็นคุณตาเคยบอกว่าโดนวัวชนตกน้ำด้วย
เฮ้ย
อ่า
ตอนนั้นพ่อวัวนี่แหละ
ครับผม
ตาก็อาบน้ำให้มันอย่างดีอ่ะ
อ๋อ
มันก็อยู่เฉยๆพออาบไปอาบมามันชนตาลงน้ำไอ้ชน
มันอยู่เฉย
ไอ้จมไปในน้ำ
ๆครับ
ตาก็นึกทำยังไงเนาะโอ้หมูหมู
ครับ
ตาก็จับสะพายมันให้จมูกมันจมอ่ะ
อ๋อ
พอมันหายใจไม่ออกเนาะ
ครับผม
มันก็สะดุ้งปุ๊บตาก็เลยลุกได้ไม่อย่างนั้นตาจำแต่ลุกได้จบก็มันกดเราก็จับจมูกมันกดด้วยอ่ะนะ
อ๋อ โอ้โห กดน้ำด้วย
กดมันให้มันหายใจไม่ออกไง
ครับผม
นี่พอมันหายใจไม่ออกมันก็ลุกมันก็ดิ้นเราก็ลุกได้
อันนี้เขาเรียกว่าไหวพริบนะเนี่ยอ่า
แล้ววัวตัวนั้นน่ะจาก 80,000 น่ะ เขาให้ 80,000 ไม่ขาย
ครับ
ตอนโมโหไอ้โมโหเฮ้ยมันชนเราแล้วเลี้ยงไม่ได้
โมโหใช่ไหม
ขาย 50,000
โมโหเลยขายไปเลย
ไม่ได้โมโหมันเลี้ยงไม่ได้แล้ว
<laughs>
เดี๋ยวมันชนเราตาย
ครับผม
ขาย
อืม
50,000 แม่บ้านไม่รู้เรื่องก็ทะเลาะกันอีกว่าตอนก็ให้
ครับผม
80,000 ทำไมไม่ขาย
ครับ
เขาไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราตายนะมันจะคุ้มไหม 2-3 หมื่นน่ะผู้หญิง
โอเค
เรื่อง
วันนี้ขอบคุณคุณตาครับผมเนี่ยมาแชร์ความรู้อีกแล้ว
เอามันเรื่องจริงอ่ะ
แน่แน่เลย
อันนี้คุยแบบประสบการณ์ไง
ครับผมคุยสนุกมากครับผม
ไม่ เจอถ้าไม่คนเราถ้าไม่เจอจะไม่รู้
ครับ
ถ้าเจอแล้วมันจะรู้